มีเรื่องของปากน้ำโพประชานุเคราะห์ร่วมกับปอเต็กตึงครับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคผ้าห่มตามโครงการสงเคราะห์ผู้ประสบภัยหนาวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ ทางมูลนิธิปากน้ำโพประชานุเคราะห์นำโดยนายประการวิบูลย์วัฒนกิจพร้อมคณะกรรมการร่วมกับมูลนิธิปอเต็กตึง นำโดยนางสาวสุริพรกระจ่างล่าหัวหน้าสังคมสงเคราะห์พร้อมคณะเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงกรุงเทพมหานคร ก็ไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมผ้าห่มกันหนาว500ชุดให้แก่ประชาชนจังหวัดนครสวรรค์โครงการสงเคราะห์ผู้ประสบภัยหนาวประจำปี 2564 นะครับก็มีนายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีมีนายอรุณีเต็งสุวรรณพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนายขจรเกียรติลาวกุลประธานคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ปี 2564-65 นายกุลจิตรัชดาศิวกุลผู้จัดการโรงเรียนประชานุเคราะห์ร่วมเป็นสักขีพยานที่อาคารคุณธรรม โรงเรียนประชานุเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับนั่นก็เป็นกิจกรรม ที่น่าสนใจนะครับฝากท่านผู้ชมผู้ฟังในช่วงเวลาของรายการข่าว 6 โมงเช้า